สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะชวนเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับช่องของ N2S Channel นะครับซึ่งก็คือช่องของผมนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันติดตามรับชมช่องนี้นะครับทำให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับมีผู้ติดตามเกิน 1,000 คนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีชั่วโมงในการรับชมนะครับ 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับทำให้ช่องเล็กๆนี้นะครับผ่านกฎของ YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วและสำหรับช่องของเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังทำอยู่นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเทคนิคต่างๆนะครับในการทำช่อง YouTube นะครับเดี๋ยว EP ต่อๆไปนะครับจะมีการทำ EP เพิ่มหลังจาก EP นี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะขอกล่าวเป็นการจุดประเด็นเริ่มต้นก่อนนะครับในการทำ YouTube นะครับว่าทำไมถึงมาทำเป็นช่อง YouTube ได้นะครับโดยปกติส่วนตัวแล้วนะครับผมเองเนี่ยจะชอบ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับภาพไหนนะครับหรือว่าคลิปไหนที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมก็จะนำภาพและคลิปวิดีโอนั้นนะครับมาโพสต์ในกลุ่ม LINE บ้างมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวบ้างนะครับซึ่งก็ทำให้เพื่อนๆนะครับชอบนะครับแล้วก็มีความสนใจในสิ่งที่เราได้ทำมากขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงถ้าหากว่าวิดีโอเนี่ยถ้าเราคิดว่ามีประโยชน์แล้วเราอยากจะให้คนอื่นๆนะครับนอกเหนือจากเพื่อนของเราเนี่ยได้รับชมนะครับซึ่งก็ทำให้ผมได้รู้จักกับแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับซึ่งแพลตฟอร์มของ YouTube เองเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าวิดีโอที่เราได้อัพลงไปใน Facebook นะครับบางครั้งเนี่ยเราถ่ายด้วยความละเอียดใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาที่เราอัพลงไปใน Facebook เนี่ยด้วยแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก็จะ drop ความละเอียดของเราลงมานะครับซึ่งไม่เหมือนกับแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับถ้าหากว่าไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยมีความละเอียดมากเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะอัพวิดีโอของเราเข้าไปได้ตามคุณภาพของไฟล์เลยนะครับเราสามารถที่จะเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับซึ่งหลังจากที่เราอัพคลิปไปแล้วนะครับก็จะทำให้คนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับได้รู้จักหรือว่าได้ประโยชน์จากคลิปเรามากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เลยเป็นจุดที่มาของการเริ่มต้นของการทำ YouTube นะครับส่วนเรื่องเทคนิครายละเอียดต่างๆเนี่ยผมก็พยายามศึกษาไปอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่ง EP ต่อๆไปที่กล่าวไว้นั้นก็คือถ้าหากว่าผมทราบข้อมูลหรือว่ามีสิ่งดีๆอะไรเกี่ยวกับการทำ YouTube เกี่ยวกับช่องของ YouTube นะครับก็จะมานำเสนอแล้วก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับและยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับก็ขอฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับแล้วเราจะเดินไปด้วยกันนะครับสำหรับ YouTube ช่องนี้นะครับผมได้เข้าสมัครกุมภาพันธ์ปี 2019 นะครับสมัครไว้เพื่อดูคลิปอื่นๆทั่วไปนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปของผมเองเนี่ยเพิ่งจะได้ลงเมื่อเดือน 5 เองนะครับแต่หลังจากเดือน 5 นะครับที่ได้ลงไปก็หยุดยาวไปเลยครับไม่ได้ทำต่อเลยจนกระทั่งเริ่มมีคนติดตามเริ่มมีคนดูนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราหยุดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามีคนติดตามขึ้นมาเป็น 1 คน 2 คน 3 คน 4 คนนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีคนสนใจมีคนติดตามนะครับหลังจากนั้นนะครับพอถึงประมาณเดือน 10 นะครับผมก็เริ่มมีการถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็อัพคลิปวิดีโอขึ้นมาอีกนะครับได้ประมาณ 4 คลิปนะครับแล้วก็เดือน 11 นะครับทำคลิปขึ้นมาอีกมี 2 คลิปนะครับส่วนเดือน 12 เนี่ยก็ทำไปอีก 2 คลิปนะครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยปี 2019 เนี่ยผมมีคลิปอยู่แค่ประมาณ 11 คลิปเท่านั้นเองนะครับใน YouTube นะครับแล้วก็เป็นคลิปที่เริ่มถ่ายทำด้วย iPhone 5 นะครับใช้โปรแกรม iMovie นะครับในการตัดต่อซึ่ง iMovie เนี่ยเป็นโปรแกรมฟรีนะครับที่แถมมากับ iOS อยู่แล้วนะครับที่มีอยู่ใน iPhone iPad iMac อะไรพวกนี้นะครับหรือว่า MacBook นะครับโปรแกรม iMovie เนี่ยผมว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับซึ่งต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์เกี่ยวกับการตัดคลิปวิดีโอด้วยนะครับถ้าหากว่าใครสนใจที่จะทำโปรแกรม iMovie นะครับหลังจาก EP ต่อจากนี้นะครับจะมีอะไรให้กับเพื่อนๆอีกหลายอย่างเลยนะครับที่จะมาแชร์กันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครมีประเด็นสงสัยหรือว่ามีประเด็นแนะนำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับหลังจากที่ผมได้อัพคลิปลงไปแล้วนะครับเราก็ถือว่าสังคมของ YouTube เนี่ยเป็นสังคมแห่งการแชร์กันนะครับต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเกี่ยวกับหน้า YouTube หน้าแรกของผมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีวิดีโออะไรบ้างนะครับโดยคร่าวๆนะครับซึ่งนี้ก็เป็นหน้าแรกนะครับก็จะมีเกี่ยวกับการอัปโหลดรายการอัปโหลดยอดนิยมแล้วก็ playlist หลายรายการคือช่องเนี้ยผมทำด้วยความชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นช่องเล็กๆนะครับก็เลยไม่ได้เปิดช่องที่เป็นเฉพาะทางเท่าไหร่นะครับเราใส่ความเป็นตัวตนของเราเข้าไปนะครับเราชอบอะไรเราทำอะไรเราอยากแชร์อยากเสนออะไรก็ลงไปในช่องนี้นะครับซึ่ง YouTube นะครับเขาก็จะมีระบบของ playlist ให้ด้วยนะครับว่าเราสามารถที่จะแยก playlist หมวดหมู่ของกิจกรรมของเราที่เราลงไปได้นะครับเช่นผมชอบรีวิวผมชอบอาหารผมชอบไปท่องเที่ยวผมชอบงาน DIY ผมชอบเครื่องมือช่างอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะมีการแยก playlist ไว้นะครับสำหรับวิดีโอนะครับที่ใส่เป็นเลข EP เนี่ยก็เพื่อป้องกันการสับสนนะครับของตัวของผมเองนะครับก็เราก็อยากจะรู้ว่าตั้งแต่ที่เราทำคลิปมาเนี่ยมีกี่วิดีโอกันนะครับการทำตัวเลข EP นี้นะครับก็เป็นเทคนิคเฉพาะส่วนตัวนะครับใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับหลังจากที่ทำคลิปมาหลายวิดีโอแล้วนะครับก็เริ่มรู้สึกว่าเราทำไปกี่ EP แล้วนะครับก็เลยมีการกำหนด EP ของแต่ละคลิปแต่ละคลิปไว้นะครับทำให้เราจดจำได้ง่ายด้วยนะครับแล้วก็เวลามีคนถามว่าจะซ่อมราวตากผ้าเนี่ยมาดูคลิปไหนอะไรเงี้ยครับการที่เราใส่เป็น EP 76 ไว้อย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะครับก็จะทำให้เราบอกกับคนที่ถามได้นะครับว่าเข้ามาดูที่ EP 76 นะครับจะเป็นซ่อมราวตากผ้าอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าบางคลิปนะครับที่มีเพื่อนถามว่าอยากจะได้เครื่องรีดผ้าเนี่ยอยากจะได้เตารีดรีดผ้าไอน้ำเนี่ยจะดูคลิปไหนได้บ้างนะครับจะหาคลิปไหนได้บ้างเราเองนะครับเราก็จะจำไม่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่ามีการกำหนดเป็น EP ไว้อย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่น EP 31 นะครับเราก็บอกเพื่อนได้เลยว่าเข้ามาดู EP 31 นะอะไรเงี้ยก็ทำให้เพื่อนได้เข้ามาหาตัวเลขได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าชื่อเนี่ยบางทีพิมพ์ไปแล้วมันด้วยเป็นภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างมันก็จะเยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าบอกเป็นตัวเลขบอกเป็น EP ไปเนี่ยเพื่อนก็จะหาคลิปเราได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับคราวนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูที่หลังบ้านบ้างนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าบ้าน YouTube นะครับมาที่หลังบ้านของ YouTube นะครับคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ YouTube Studio นะครับหน้าของ YouTube Studio นี้นะครับก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดของช่องนะครับเราก็มาที่เนื้อหาหลังจากที่เข้ามาที่เนื้อหาแล้วนะครับผมก็จะพามาดูตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับคลิปทั้งหมดที่ผมมีนะครับก็คือณตอนนี้มีอยู่159 คลิปนะครับนี่จะเป็นคลิปแรกนะครับเป็น EP 1 นะครับได้เผยแพร่แล้วเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมปี 2019 นะครับส่วนนี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับก็ได้อัปโหลดไว้เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมปี 2019 นะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่าเดือนพฤษภาเนี่ยผมอัปโหลดไปแค่ 2 คลิปเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยาวนานมาเลยนะครับจนถึง EP ที่ 3 นะครับก็คือได้อัปโหลดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมนะครับจากนั้นก็หยุดไปอีกนะครับมาปล่อยคลิปอีกทีหนึ่งก็เดือนตุลานะครับนี่ให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งโดยสรุปนะครับปี 2019 นะครับผมมีการอัปโหลดคลิปไปประมาณ 11 คลิปนะครับแต่ว่าหลังจากที่มีคนดูและมีคนติดตามแล้วนะครับก็ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะหยุดไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามีคนติดตามเราแล้วแล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้อัพคลิปลงไปเนี่ยแล้วคนติดตามเราเนี่ยหรือว่าคนที่คอยดูคลิปเราอยู่เขาจะรู้สึกยังไงนะครับก็เลยเป็นแรงผลักดันนะครับให้ผมได้อัพคลิปลงอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำคลิปนะครับถ้าหากว่าคุณมีผู้ติดตามขึ้นมา 1 คน 2 คน 3 คนแล้วนะครับให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่าคุณเริ่มมี FC แล้วนะครับเริ่มมีแฟนคลับติดตามคุณแล้วนะครับและถ้าหากว่าเขามีการกดไลค์หรือว่ามีคอมเมนต์นะครับแล้วคุณได้ไปปฏิสัมพันธ์กับเขานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นชุมชนของ YouTube นะครับก็จะทำให้เราได้มีเพื่อนใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับพอต่อมาถึงปี 2020 นะครับผมก็มีเวลาได้ทำคลิปมากขึ้นนะครับก็เลยมีคลิปเกิดขึ้นในปี 2020 เนี่ยอยู่ประมาณ 91 คลิปด้วยกันนะครับพอต่อมาปี 2021 ซึ่งเป็นปีนี้นะครับตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนเมษายนนี้นะครับก็มีคลิปที่อัปโหลดไปแล้วนะครับประมาณ 57 คลิปนะครับก็ถือว่ายังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็ยังมีคลิปไม่เยอะนะครับแต่ว่าทุกคลิปที่ผมได้ทำลงไปเนี่ยก็จะใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับถือว่ามีความตั้งใจมากที่จะเผยแพร่นะครับแล้วก็พยายามจะทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับเช่นตั้งแต่การถ่ายทำการตัดต่อหรือการดำเนินเรื่องต่างๆนะครับก็พยายามทำสุดฝีมือทำตามสุดความสามารถของตัวเราเองนะครับเพื่อที่จะนำเสนอให้กับทุกคนนะครับอยากให้รู้เลยนะครับว่าแต่ละคลิปเนี่ยมีความตั้งใจมากเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมการกดไลค์หรือว่าการคอมเมนต์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญในการทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับสำหรับผมนะครับซึ่งสำหรับผมเองนะครับก็ไม่ได้เป็นช่างภาพไม่ได้เป็นช่างวิดีโอแล้วก็ไม่ได้จบสายคอมพิวเตอร์นะครับตัดต่อก็ไม่เป็นอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการเรียนรู้แล้วก็เกิดจากการฝึกฝนนะครับซึ่งทุกคนนะครับสามารถที่จะมีสิ่งนี้ได้นะครับถ้าหากว่าเราสนใจหรือว่าเราชอบอะไรต่างๆนะครับอยากให้ลองทำลงไปนะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับที่กำลังเริ่มต้นหรือว่าคนที่ทำอยู่นะครับต่อมานะครับก็จะให้ทุกเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับว่าไทม์ไลน์ของการติดตามช่องของผมนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดือนกรกฎาคมปี 2020 นะครับมีคนติดตามอยู่ 169 คนนะครับก็โหดีใจมากเลยนะครับพอมีคนติดตามเกิน100คนแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้เรามีฐานแฟนคลับนะครับมีคนติดตามเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้จักเขามาก่อนเลยนะครับไม่รู้ว่าใครด้วยนะครับก็มีการติดตามเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยอดติดตามนะครับก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ1 sub 2 sub สำหรับยอดติดตามนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่าเรามีการลงคลิปอยู่สม่ำเสมอนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับวันที่ 29 มีคนติดตาม 169 คนวันที่ 30 มีคนติดตาม 175 คนวันที่ 1 สิงหาก็มีคนติดตาม 176 คนนี่นะครับก็ขึ้นมา1 sub นะครับพอต่อมานะครับเดือนสิงหาคมปี 2020 นะครับวันที่ 3 ก็มีคนติดตาม 177 คนนะครับอันนี้เท่าที่จดไว้นะครับแล้วก็เว้นมาเลยนะครับไม่ได้จดแล้วก็มาถึงวันที่ 15 นะครับก็มีคนติดตาม 191 คนวันที่ 31 นะครับก็มีคนติดตาม 230 คนนะครับพอต่อมานะครับเดือนกันยายนปี 2020 นะครับนี่วันที่ 18 นะครับก็มีคนติดตาม 255 คนวันที่ 30 สิ้นเดือนนะครับก็มีคนติดตาม 287 คน มีคนติดตามเพิ่มขึ้นมานะครับก็เลยทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีคนคอยดูเราอยู่นะครับเดือนตุลาคมนะครับปี 2020 ก็มีคนติดตาม 300 คนนะครับก็โอ้โหก็ตอนนั้นดีใจมากเลยนะครับเรามีคนติดตาม 300 คนแล้วเหรอเนี่ยแล้วเราก็มาดูชั่วโมงในการรับชมนะครับชั่วโมงในการรับชมก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งชั่วโมงในการรับชมกับยอดผู้ติดตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูในตอนต่อไปนะครับพอเดือน 11 นะครับวันที่เอาณวันสิ้นเดือนเลยนะครับวันที่ 30 ก็มีคนติดตาม 426 คนนะครับพอต่อมานะครับเดือนธันวาคมปี 2020 นะครับวันที่ 21 นะครับก็มีผู้ติดตามครบ 500 คนนะครับก็ดีใจมากเลยนะครับมีคนติดตามเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับมาดูไทม์ไลน์ของเดือนมกราคมปี 2021 บ้างนะครับซึ่งก็เป็นปีนี้นะครับวันที่ 5 นะครับมีคนติดตาม 555 คนนะครับพอต่อมาเดือนกุมภาปี 2021 นะครับวันที่ 17เนี่ยมีคนติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น 800 คนนะครับพอต่อมาเดือนมีนาคมปี 2021 บ้างนะครับวันที่ 4 มีคนติดตาม 900 คนนะครับถือว่าเพิ่มขึ้นมารวดเร็วมากเลยนะครับดีใจมากเลยนะครับก็คือวันที่ 22 เดือนมีนาคมนะครับปี 2021 นะครับมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพอต่อมานะครับวันที่ 26 นะครับก็ได้อีเมลจากทาง Google นะครับว่าเราสามารถที่จะเป็น YouTube Partner ของเขาได้แล้วนะครับวันที่ 27 นะครับเขาก็ส่งอีเมลมาแจ้งอีกนะครับว่าให้เราเนี่ยได้ทำการเปิดสร้างรายได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้เลยนะครับซึ่งต่อมานะครับวันที่ 28 มีนาคมนะครับก็ถือว่าเป็นวันแรกของการทำคลิปแบบเปิดสร้างรายได้นะครับก็ไปนั่งไล่เปิดคลิปในการสร้างรายได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับตอนนั้นเนี่ยยังเดินทางไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดอยู่เลยนะครับแล้วก็ทำผ่านมือถือนะครับโดยเข้าผ่านแอป YouTube Studio นะครับถ้าหากว่าใครที่ทำ YouTube นะครับผ่านมือถือแอป YouTube Studio เนี่ยแนะนำให้โหลดติดเครื่องไว้เลยนะครับแอปนี้นะครับก็ถือว่าเข้าไปทำอะไรได้หลายอย่างนะครับในส่วนของแดชบอร์ดหลังบ้านนะครับสำหรับยูทูบเบอร์นะครับแต่ว่าการแสดงรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยจะยังไม่เยอะเท่ากับการทำในคอมพิวเตอร์นะครับหลังจากที่เปิดไปแล้วนะครับวันที่ 28 นะครับก็มีรายได้เข้ามาแล้วนะครับก็คือ 0.12 ดอลลาร์นะครับได้เห็นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิด Google Adsense เนี่ยแนะนำให้ไปผูกเชื่อมโยงกับบัญชี Google Adsense นะครับส่วน Google Adsense นะครับเราจะทำการสมัครก่อนรอไว้เลยก็ได้นะครับหรือว่าใครจะรอสมัครหลังจากที่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของเขาก็ได้นะครับซึ่งกฎการจ่ายเงินของ Google Adsense นะครับเขาก็จะมีกฎอยู่ว่าเกณฑ์การชำระเงินของเขาเนี่ยจะต้องมี 100 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับเขาถึงจะทำการโอนเข้าบัญชีของเรานะครับก็จะเป็นหน้าแรกของ Google Adsense นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าของรายได้เมื่อช่วงเดือนมีนาคมนะครับที่เขาเขียนว่า 1-31 มีนาคมเนี่ยจริงๆแล้วนะครับผมเพิ่งจะได้รับการเข้าเป็น YouTube Partner เมื่อวันที่ 26 เองนะครับเมื่อวันที่ 28 นะครับก็เพิ่งจะทำการกดเปิดสร้างรายได้เท่านั้นเองนะครับซึ่งรวมแล้วเนี่ย 28 29 30 31 นะครับ 4 วันนะครับซึ่ง 4 วันนี้นะครับในเดือนของมีนาคมเนี่ย YouTube เขาก็สรุปมาให้ว่าผมมี รายได้จาก Google Adsense นะครับในโฆษณาในคลิปของ YouTube นะครับที่เราได้อัปโหลดลงไปเนี่ยซึ่ง YouTube ก็ทำการสรุปมานะครับว่าในเดือนมีนาคมภายในระยะเวลา 4 วันเนี่ยคลิปของผมได้เปิดสร้างรายได้ไปนะครับก็มีมูลค่าอยู่ที่ 5.14 ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ของ YouTube เมื่อเดือนมีนาคมนะครับอันนี้มาดูในส่วนของยอดผู้ติดตามบ้างนะครับหน้านี้นะครับก็คือผู้ติดตาม 999 คนนะครับเวลาในการรับชมแบบสาธารณะนะครับ 7,844 ชั่วโมงนะครับสำหรับหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าที่แสดงว่าเราผ่านกฎของ YouTube นะครับนี่นะครับเติบโตไปกับ YouTube ในฐานะพาร์ทเนอร์ YouTube คุณจะมีสิทธิ์ได้รับรายได้จากวิดีโอของตนเองรับการสนับสนุนสำหรับครีเอเตอร์และอื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าหากต้องการเข้าร่วมโปรแกรมพาร์ทเนอร์ YouTube ช่องของคุณนะครับจะต้องมีเวลาในการรับชมวิดีโอสาธารณะ 4,000 ชั่วโมงในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาซึ่งหมายความว่าถ้าหากว่าผมมีผู้ติดตาม 1,000 คนแต่ว่าชั่วโมงในการรับชมไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงก็ยังไม่ผ่านกฎนะครับแต่ถ้าหากว่าผมเกิน 4,000 ชั่วโมงแล้วเนี่ยแต่ว่าผู้ติดตามของผมยังไม่ถึง 1,000 คนผมก็ยังไม่ผ่านกฎนะครับนี่นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยยังไม่ผ่านกฎนะครับ 7,844 ชั่วโมงแต่ว่ามีผู้ติดตาม 999 คนนะครับถ้าหากว่าครบ 1,000 คนเมื่อไหร่นะครับทาง YouTube นะครับก็จะส่งอีเมลแจ้งให้ทราบนะครับให้เรามีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรมได้นะครับซึ่งหน้านี้นะครับก็มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ชั่วโมงในการรับชมก็เกิน 4,000 ชั่วโมงมานะครับเกือบจะ 2 เท่าเลยนะครับแล้วตรงนี้นะครับเขาก็จะมีปุ่มโชว์นะครับว่าเข้าร่วมเลยนะครับเราก็กดจอยเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการสมัครนะครับซึ่งหลังจากที่เรากดคลิกเข้าร่วมแล้วนะครับก็จะมาสู่หน้าของการสร้างรายได้นะครับเขาก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับก็คือขั้นตอนที่1เนี่ยให้เราอ่านข้อกำหนดของโปรแกรม Partner ก่อนนะครับว่าเขามีข้อกำหนดอะไรบ้างนะครับคลิปของเราเนี่ยผิดลิขสิทธิ์หรือไม่นะครับเราทำผิดกฎของ YouTube หรือเปล่านะครับซึ่งกฎของ YouTube เนี่ยมีอยู่พอประมาณเลยนะครับแล้วก็มาขั้นตอนที่2นะครับก็คือการลงสมัครชื่อเข้าใช้ Google Adsense นะครับเพื่อทำการผูกโยงบัญชีนะครับเพราะว่าเขาจะทำการโอนเงินมาทุกเดือนนะครับเข้ากับบัญชีของเราส่วนขั้นตอนที่3เนี่ยรอการตรวจสอบนะครับหลังจากที่เขาตรวจสอบช่องแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเมลแจ้งมาถึงเราเลยนะครับซึ่งช่องของผมเองนะครับหลังจากที่ครบ 1,000 คนแล้วเนี่ยเขาใช้เวลาตรวจสอบเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นเองนะครับเขาก็จะส่งเมลมาแจ้งนะครับว่าเราสามารถที่จะเข้าร่วม YouTube Partner ได้แล้วนะครับแล้วก็ให้ทำการเปิด Google Adsense นะครับเพื่อที่เขาจะได้โอนเงินเข้าสู่ในบัญชีของ Google Adsense นะครับมาดูไทม์ไลน์ของเดือนเมษายนกันบ้างนะครับหลังจากที่ผมเริ่มสมัครไปแล้วนะครับรายได้จากค่าโฆษณานะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่ายังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็ยังมีผู้ติดตามน้อยแล้วก็ชั่วโมงในการรับชมก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้ยึดมั่นมาตลอดก็คือเราได้ทำคลิปเผยแพร่ไปเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับส่วนเรื่องรายได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลตามมานะครับเพราะว่าเริ่มตั้งแต่แรกๆเลยแล้วกันว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวนะครับแต่หลังจากที่เรามีผู้ติดตามแล้วก็มีคนรับชมคลิปของเรามากขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเริ่มมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่ามีคนสนใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราทำนะครับผมก็เลยต้องการที่จะทำการส่งต่ออีกต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ทำให้เกิดคลิปใหม่ๆตามขึ้นมานะครับคราวนี้มาดูในส่วนของรายได้จากค่าโฆษณาบ้างนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่าขึ้นมาวันละประมาณ1ดอลลาร์นะครับซึ่งผมถือว่าวันละประมาณ1ดอลลาร์เนี่ยก็ได้ค่าข้าวผัด1จานแล้วนะครับก็ทำให้เรายิ้มได้แล้วนะครับ มาดูในส่วนของรายได้เดือนเมษาบ้างนะครับ วันที่1นะครับเมษามียอด sub อยู่ที่ประมาณ 1,052 นะครับแล้วก็มีรายได้สะสมอยู่ที่ 4.36 ดอลลาร์นะครับวันที่ 3 4 5 6 7 8 นะครับก็สะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพอถึงวันที่ 9 เดือนเมษายนนะครับ Google Adsense นะครับสะสมเกิน 10 ดอลลาร์นะครับเขาก็จะมีการส่งแจ้งมาว่าเราจะส่ง PIN Google Adsense นะครับไปตามที่อยู่ของคุณนะครับเพื่อที่เจ้าของช่องนะครับจะได้นำ PIN นั้นนะครับมายืนยันข้อมูลตัวตนนะครับว่าเรามีตัวตนอยู่จริงนะครับแล้วก็ให้ทำการกรอกเลขที่บัญชีไป ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะเป็นคลิป EP ถัดต่อๆไปนะครับที่ผมจะมาเริ่มทำให้ทุกคนได้ดูนะครับเรามาดูในส่วนของวันที่ 9 บ้างนะครับซึ่งวันที่ 9 นะครับผมก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,100 คนแล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากนะครับสำหรับผมนะครับหลังจากที่ผ่านผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้วนะครับสำหรับยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ยอดชั่วโมงที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้เจ้าของช่องนะครับคนที่ผลิตสื่อเนี่ยรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความดีใจมากเลยนะครับผมเองก็ดีใจนะครับที่มีคนเข้ามารับชมช่องของเรานะครับแล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็น EP แรกในการจุดประเด็นในการทำยูทูบนะครับแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของการทำยูทูบนะครับขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ผู้รับชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับคนที่กำลังทำยูทูบอยู่นะครับหรือว่ากำลังฝึกฝนในการทำคลิปทำวิดีโออะไรต่างๆอยู่นะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีศักยภาพในการทำคลิปของแต่ละคนนะครับทุกคนนะครับสามารถที่จะทำได้นะครับสไตล์ของตัวเองนะครับแล้วก็มีวิธีการของตัวเองนะครับในการที่จะทำยูทูบนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ